นางสุเมธาราชกัญญาผู้เห็นโทษในกาม นางสุเมธาราชกัญญาผู้เห็นโทษในกามปรารถนาออกบวช ปฏิเสธการอภิเษกสมรสกับพระเจ้าอนิกรัตตะผู้ครองแคว้นกรุงวารณวดี ในสมัยพุทธกาล ได้มีพระธิดาผู้มีสุริโฉมอันงดงามนางหนึ่ง นามของเธอก็คือ สุเมธาราชกัญญา เป็นธิดาของพระเจ้าโกนจะแห่งกรุงมัตตาวดี เมื่อพระนางยังเป็นทาริกาอยู่ พระบิดามารดาทรงปรึกษากันว่า จะถวายพระนางแด่พระเจ้าอนิกรัตตะผู้ครองแคว้นกรุงวารณวดี เมื่อพระนางสุเมธาเจริญวัยขึ้น พระนางพร้อมด้วยราชธิดาที่มีวัยใกล้เคียงกันและเหล่าทาสี ก็พากันไปสำนักภิกษุณี ได้ฟังธรรมในสำนักภิกษุณีแล้ว ก็เกิดสังเวชในสังสารวัฏเพราะทรงปฏิบัติบารมีมาเป็นเวลานาน ทรงเลื่อมใสยิ่งในพระพุทธศาสนา เมื่อทรงเจริญวัยขึ้น ก็ได้มีพระทัยหันกลับจากกามทั้งหลาย เมื่อพระนางได้ยินการปรึกษาของพระบิดามารดาและพระประยุรญาติแล้วถึงเรื่องการถวายพระนางแด่พระเจ้าอนิกรัตตะ พระนางจึงเข้าไปหาแล้วตรัสว่า ลูกไม่ประสงค์กิจคารวาส ลูกจักบวชเพคะ แล้วตรัสต่อไปว่า ลูกยินดีอย่างยิ่งในพระนิพพาน ภพถึงแม้ว่าจะเป็นทิพย์ก็ไม่ยั่งยืนจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงกามทั้งหลาย ซึ่งเป็นของว่างเปล่า อร่อยน้อยคับแค้นมาก กามทั้งหลายเผ็ดร้อนเปรียบดังงูพิษ ที่พวกคนเขลาพากันจมดักดาน คนเขลาเหล่านั้นแออัดกันในนรกต้องเดือดร้อนเป็นทุกข์เป็นเวลาช้านาน พวกคนเขลาผู้ไม่สำรวมกาย วาจาใจทำกรรมเป็นบาปพอกพูนแต่บาป ย่อมโศกเศร้าในอบายทุกเมื่อ คนเขลาเหล่านั้นไม่มีปัญญาไม่มีเจตนา ถูกทุกขสมุทัยปิดไว้ เมื่อไม่รู้อภิธรรมที่ท่านแสดงก็ไม่ตรัสรู้อริยสัจ ทูลกระหม่อมแม่เพคะ คนเขลาเหล่าใด เมื่อไม่รู้สัจจะทั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงแสดงแล้ว ยังชื่นชมภพ กระหยิ่มการเกิดในหมู่เทพทั้งหลาย คนเขลาเหล่านั้นมีจำนวนมากกว่าเพคะ เมื่อภพไม่เที่ยงความเกิดในหมู่เทพทั้งหลายก็ไม่ยั่งยืน คนเขลา ย่อมไม่หวาดสะดุ้งต่อคนที่ต้องเกิดบ่อยๆอบายทั้งสี่ ทั้งนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน สัตว์ทั้งหลายย่อมได้กันสะดวก ส่วนคติสองคือมนุษย์และเทวดาได้กันลำบาก ในนรกของเหล่าสัตว์ที่เข้าถึงอบายไม่มีการบวชหรอกเพคะ ขอพระบิดาพระมารดาทั้งสองพระองค์โปรดทรงอนุญาตให้ลูกบวชในพระธรรมวินัยของพระทศพลเถิด ลูกจะขวนขวายและภาคเพียรเพื่อสละชาติและมรณะ จะมีประโยชน์อะไรด้วยโทษ คือกายที่ไร้สาระในภพ ซึ่งพวกคนเขาชื่นชมนักหนา ขอทรงโปรดอนุญาตเถิด ลูกจะบวชเพื่อดับภวตัณหาความอยากในภพ ความอุบัติของพระพุทธทั้งหลายลูกได้แล้ว อัคนะก็เว้นไปแล้ว ขณะลูกก็ได้แล้ว ลูกจะไม่ประทุษร้ายศีล และพรหมจรรย์ตลอดชีวิต พระนางสุเมธากราบทูลพระบิดามารดาอีกว่า ถ้าจะให้ลูกยังเป็นคฤหัสถ์ลูกจะไม่เสวยอาหารจะยอมตายเพคะ พระมารดาทรงกันแสงพระบิดานั้นพระอัสสุชนก็นองทั่วทั้งพระพักตร์ ทั้งสองพระองค์ทรงภาคเพียรเกลี้ยกล่อม พระนางสุเมธาซึ่งฟุบลงกับพื้นปราสาทว่า ลูกเอ๋ย ลุกขึ้นเถิดจะโศกเศร้าไปทำไม พ่อยกลูกให้ที่กรุงวารณวดีแล้วพระเจ้าอนิกรัตตะทรงสง่างาม พ่อยกลูกถวายพระองค์แล้ว ลูกจะเป็นเอกอัครมเหสีของพระเจ้าอนิกรัตตะ ศีลพรหมจรรย์บรรพชาทำได้ยากนะลูก อำนาจทรัพย์ความเป็นใหญ่ โภคะสุขในราชสมบัติทั้งลูกยังเป็นสาว จงบริโภคกามเถิด ลูกจงวิวาหะเสียเถิดนะลูกนะ พระนางสุเมธากราบทูลพระชนกชนนีนั้นว่า อำนาจเป็นต้นเช่นนี้อย่ามีมาเลย เพราะพบหาสาระไม่ได้การบวชหรือความตายเท่านั้นจะมีแก่ลูก ลูกไม่ยอมวิวาหะแน่แท้ กายอันเน่าเหมือนหนอน ไม่สะอาด กลิ่นเหม็นคลุ้งไป น่าสะพรึงกลัว ดุจถุงหนังบรรจุซากศพ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด ไหลออกมาอยู่เป็นนิจ อันคนเขาก็ยังยึดถืออยู่ ลูกรู้จักซากศพนั้นเป็นเหมือนอะไร เป็นเหมือนกองปฏิกูลฉาบด้วยเนื้อและเลือดเป็นที่อยู่ของลูกหลานหนอนเป็นอาหารของแร้งกา ทำไมทูลกระหม่อมจึงพระราชทานซากศพอันสกปรกโสโครกนี้ให้แก่พระราชาพระองค์นั้นเล่า ไม่ช้าร่างกายที่ปราศจากวิญญาณอันหมู่ญาติผู้เกลียดทอดทิ้งไปเหมือนท่อนไม้ เขาก็นำไปป่าช้า บิดามารดาของตนยังเกลียด ครั้นเอาซากศพนั้นไปทิ้งให้เป็นอาหารสัตว์อื่นในป่าช้าแล้วเมื่อกลับมาก็ต้องอาบน้ำสระผม จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงหมู่ชนทั่วๆไปเล่า หมู่ชนยึดถืออยู่ในซากศพที่ไม่มีแก่นสาร เป็นร่างของกระดูกและเอ็น เป็นกายอันเน่าเต็มไปด้วยน้ำ น้ำตา และอุจจาระ ผู้ใดพึงชำแหละร่างกายนั้น เอาข้างในมาไว้ข้างนอก ก็จะทนกลิ่นเหม็นของร่างกายนั้นไม่ได้ แม้แต่มารดาของตนก็ยังเกลียด บัณฑิตทั้งหลายเลือกเฟ้นด้วยอุบายแยบคายว่า ขันธ์ธาตุ อายตนะ อันปัจจัยปรุงแต่งแล้วเป็นทุกข์ ที่มีชาติกำเนิดเป็นมูล ก็ทำไมลูกยังจะปรารถนาวิวาหะเล่าเพคะ หอกสามร้อยเล่มไม่เอี่ยม จะพึงตกต้องที่กายทุกๆวัน ทิ่มแทงอยู่ถึงร้อยปี ยังประเสริฐกว่าหากว่าความสิ้นทุกข์จะพึงมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ชนใดรู้คำสั่งสอนของพระศาสดาอย่างนี้ ยังจะยอมรับการทิ่มแทงของทุกข์อยู่อีกต่อไปหรือ สังสารวัฏก็ย่อมยืดยาว สำหรับชนเหล่านั้นซึ่งเดือดร้อนอยู่ร่ำไป ในเทวดา มนุษย์ ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หมู่อสุรกาย เปรต และนรก การทำร้ายกันยังปรากฏอยู่หาประมาณมิได้ สำหรับสัตว์อยู่ในอบายที่กำลังถูกเบียดเบียน ยังมีการทำร้ายกันเป็นอันมากในนรก แม้เทวดาทั้งหลายก็ช่วยไม่ได้ นอกจากสุขก็คือพระนิพพานไม่มีเลย ชนเหล่าใดประกอบอยู่ในธรรมวินัยของพระทศพล ขวนขวายน้อย ภาคเพียรเพื่อละชาติ มรณะ ชนเหล่านั้นก็จะถึงพระนิพพาน ทูลกระหม่อมพ่อเพคะ วันนี้นี่แหละลูกจะออกบวช ประโยชน์อะไรด้วยโภคะทั้งหลายที่ไม่มีแก่นสาร กามทั้งหลาย ลูกเบื่อหน่ายแล้ว ลูกทำให้เสมอด้วยของที่คายแล้ว ลูกไม่อาจกลืนเข้าไปอีกแล้ว ลูกทำให้เหมือนตาลยอดด้วนแล้ว ไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ขณะที่พระนางสุเมธากราบทูลพระบิดามารดาอย่างนี้ พระเจ้าอนิกรัตตะผู้ที่ได้รับพระราชทานพระนางสุเมธาก็เสด็จมาถึงพระนครมันตาวดีพร้อมด้วยราชบริพาร เพื่อการวิวาหมงคล พระนางสุเมธาครั้นทราบว่าพระเจ้าอนิกรัตตะเสด็จมา จึงใช้พระขรรค์ตัดพระเกศาอันดำสนิทที่รวบไว้อ่อนสลวย ทรงปิดปราสาทเข้าปฐมญาณเจริญอสุภสัญญาอยู่ในปราสาท อสุภสัญญาก็คือการเห็นจริงว่าร่างกายเป็นของสกปรก ไม่ใช่ของสวยงาม เป็นแต่ของน่าเกลียด ขณะที่พระนางสุเมธากำลังมนสิการคือใคร่ครวญธรรมนั้นอย่างละเอียดแยบยลอยู่ พระเจ้าอนิกรัตตะก็เสด็จมาถึง ทรงแต่งพระองค์ด้วยทองและมณี รีบเสด็จขึ้นปราสาท ทรงประคองอัญชลีทูลอ้อนวอนพระนางสุเมธาว่า อำนาจทรัพย์ อิสริยะโภคะสุขในราชสมบัติขอมอบถวายพระน้องนาง พระน้องนางก็ยังสาวอยู่ขอเชิญบริโภคสมบัติอันเป็นความสุขอันหาได้ยากในโลก ราชสมบัติพี่สละให้แล้วขอได้โปรดบริโภคโภคะ ถวายทานทั้งหลายตามปรารถนาเถิด อย่าได้เสียพระทัยเลย พระบิดามารดาของพระน้องนางทรงเป็นทุกข์ พระนางสุเมธาผู้ไม่ต้องการด้วยกามทั้งหลายทรงปราศจากโมหะแล้ว จึงทูลพระเจ้าอนิกรัตตะว่า อย่าทรงเพลิดเพลินในกามเลย โปรดทรงเห็นโทษในกามทั้งหลายเถิด พระเจ้ามันธาตราชเจ้าทวีปทั้งสี่ทรงเป็นยอดของผู้บริโภคกามทั้งหลายยังไม่ทรงอิ่มก็เสด็จสวรรคตไปแล้ว แม้เทวดาจะหลั่งรัตนะเจ็ดประการให้ตกลงมาโดยรอบ ความอิ่มด้วยกามทั้งหลายก็ไม่มี นรชนทั้งหลายที่ยังไม่อิ่มก็พากันตายไป กามทั้งหลายเปรียบด้วยดาบและเหลาเปรียบด้วยหัวงูเห่า เปรียบด้วยคบเพลิงตามเผาอยู่เปรียบด้วยร่างกระดูก กามทั้งหลายไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มีทุกข์มากมีพิษมาก มีมูลแห่งทุกข์ มีทุกข์เป็นผล เหมือนก้อนเหล็กที่ร้อนโชน กามทั้งหลายเปรียบด้วยผลไม้เปรียบด้วยชิ้นเนื้อเป็นทุกข์ กามทั้งหลายเปรียบด้วยความฝันหลอกลวงเปรียบด้วยของที่ขอยืมเขามา กามทั้งหลายเปรียบด้วยหอกเหลาเป็นหัวฝีเป็นทุกข์ความลำบาก เสมือนหลุมฐานเพลิงเป็นมูลแห่งทุกข์เป็นภัยเป็นเพชฌฆาต กามทั้งหลายมีทุกข์มากดังกล่าวมานี้ เชิญเจ้าพี่เสด็จกลับไปเสียเถิด หม่อมฉันไม่พิศวาสในความมีโชคของพระองค์ดอกเพคะ เมื่อไฟกำลังไหม้ศีรษะของหม่อมฉันอยู่ คนอื่นจะช่วยอะไรหม่อมฉันได้ เมื่อชราและมรณะติดตามเราอยู่ ก็ควรที่จะพยายามทำลายชราและมรณะนั้นเสีย เมื่อพระนางเห็นพระบิดามารดาและพระเจ้าอนิกรัตตะประทับนั่งทรงกันแสงอยู่ จึงกราบทูลว่า สังสารวัฏยืดยาวสำหรับเหล่าคนเขลาที่ร้องไห้บ่อยๆ พระบิดาตายพี่ชายถูกฆ่าในสังสารวัฏที่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายตามไปไม่รู้แล้ว โปรดทรงระลึกถึงสังสารวัฏที่ประกอบไปด้วยน้ำตาน้ำนมน้ำเลือด โดยความเป็นสังสารวัฏที่เงื่อนต้นเงื่อนปลายตามไปไม่รู้แล้ว โปรดระลึกถึงกองกระดูกทั้งหลายของเหล่าสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ โปรดทรงระลึกถึงมหาสมุทรทั้งสี่ในน้ำตาน้ำนมและน้ำเลือดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงน้อมนำมาเปรียบ โปรดทรงระลึกถึงกองกระดูกในกัปกัปหนึ่ง ที่เทียบเท่ากับภูเขาวิปุลบรรพต โปรดทรงระลึกถึงแผ่นดินชมพูทวีป ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนำมาเปรียบเทียบสังสารวัฏของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ แผ่นดินทั้งหลาย ทำเป็นก้อนขนาดเม็ดพุทราก็มากไม่พอกับจำนวนแม่และยายทั้งหลาย โปรดทรงระลึกถึงหญ้าไม้กิ่งไม้ใบไม้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนำมาเปรียบเทียบเพราะสังสารวัฏมีเงื่อนต้นเงื่อนปลายที่ตามไปไม่รู้แล้ว ท่อนไม้ทั้งหลายมีขนาดสี่องคุลีก็มากไม่เท่ากับจำนวนบิดาและปู่ทั้งหลาย โปรดระลึกถึงความยาวนานที่จะได้อัตภาพมนุษย์นั้น เปรียบช่องแอกลอยในท้องมหาสมุทรกว่าจะสวมหัวเต่าตาบอดที่ขึ้นมาหายใจร้อยปีต่อครั้งนานแค่ไหน โปรดทรงระลึกถึงโทษคือกายที่ไม่มีแก่นสาร ไม่มีสาระเปรียบประดุจฟองน้ำ โปรดเห็นขันธ์ทั้งหลายไม่เที่ยง โปรดทรงระลึกถึงนรกทั้งหลายที่มีความคับแค้นมาก เมื่ออมตะนิพพานมีอยู่ พระองค์จะต้องการอะไรด้วยกามทั้งหลายที่เร่าร้อน เพราะว่าความยินดีกามทุกอย่างอันไฟติดลุกโพลนแล้วให้เดือดแล้วให้หวั่นไหวแล้วเผาให้ร้อนแล้ว เมื่อเนกขัมมะที่ไม่มีข้าศึกมีอยู่ พระองค์จะทรงต้องการอะไรด้วยกามทั้งหลายที่มีข้าศึกมาก กามทั้งหลายมีภัยทั่วไป คือโจรภัย อัคคีภัยอุทกภัย และอัปปิยภัยชื่อว่ามีข้าศึกมาก เมื่อโมฆธรรมมีอยู่พระองค์จะยังต้องการอะไรด้วยกามทั้งหลาย ซึ่งมีการฆ่าและการจองจำ เพราะว่าการฆ่าการจองจำมีอยู่ในกามทั้งหลาย เพราะว่ากามทั้งหลายเปรียบเหมือนคบเพลิงย่อมไหม้คนที่ไม่ยอมปล่อยคบเพลิง โปรดอย่าทรงละสุขอันไพบูลย์เพราะเหตุแห่งกามสุขอันเล็กน้อย อย่าทรงเป็นดุจปลากลืนเบ็ดแล้วต้องเดือดร้อนภายหลัง พระองค์ทรงประกอบด้วยกามจักเสวยทุกข์อันหาประมาณมิได้ และความเสียใจอย่างมาก โปรดทรงสละกามอันไม่ยั่งยืนเสียเถิด เมื่อพระนิพพานที่ไม่มีความแก่อยู่พระองค์จะยังต้องการอะไรด้วยกามทั้งหลายที่มีความแก่เล่า ชาติคือความเกิดทั้งปวง ได้ถูกความแก่ความเจ็บความตายกำกับไว้แล้วในทุกภพ พระนิพพานนี้ไม่แก่ พระนิพพานนี้ไม่ตาย พระนิพพานนี้เป็นบทอันไม่แก่ไม่ตาย ไม่มีความเศร้าโศก ไม่ถูกข้าศึกเบียดเบียน ไม่พลาด ไม่น่ากลัว ไม่มีความเดือดร้อน พระนิพพานนี้พระอริยะเป็นอันมากบรรลุแล้ว อมตะนิพพานนี้อันผู้พยายามโดยแยบคายควรได้ในวันนี้แหละ แต่ผู้ไม่พยายามอาจหาได้ไม่ เมื่อพระนางสุเมธาทรงเกลี้ยกล่อมพระเจ้าอนิกรัตตะอยู่นั้น ก็ทรงได้เหวี่ยงพระเกศาลงพื้นดิน พระเจ้าอนิกรัตตะก็เสด็จลุกขึ้น ประคองอัญชลีทูลวอนพระบิดาของพระนางว่า ขอทรงโปรดปล่อยพระนางสุเมธาให้ทรงผนวดเถิด เพราะพระนางทรงเห็นวิโมกข์และสัจจะแล้ว พระบิดามารดาจึงทรงปล่อยให้พระนางสุเมธาทรงผนวด ครั้นทรงผนวดแล้วก็ทรงเริ่มตั้งวิปัสสนา มีพระญาณแก่กล้าด้วยชอบแล้ว ไม่นานนักก็บรรลุอรหันตผล พร้อมปฏิสัมปทาแล้วจึงได้กล่าวอุทานว่า ชนเหล่าใดเชื่อพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้มีพระบัญญัติอันงดงาม ชนเหล่านั้นย่อมเบื่อหน่ายในภพ ครั้นเบื่อหน่ายแล้วย่อมคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ทุกข์ก็ดับไป ถึงแล้วซึ่งพระนิพพาน พระเถรีรูปนี้ได้บำเพ็ญบารมี ในกาลสมัยของพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆสร้างสมกุศลอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานมาในภพนั้นๆ เพิ่มพูนสัมภาธรรม เครื่องปรุงแต่งวิโมกข์โดยเคารพ ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ ก็บังเกิดในเรือนสกุลรู้เดียงสาแล้วก็ร่วมกับเหล่ากุลธิดาสหายของตนสร้างอารามใหญ่ถวายภิกษุสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เพราะบุญกรรมนั้นเมื่อแตกกายทำลายขันธ์นางก็บังเกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆเสวยทิพยสมบัติอันยิ่งใหญ่เป็นมเหสีของท้าวเทวราชในสวรรค์ชั้นนั้นๆมาในสมัยพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะ นางก็ได้กำเนิดเป็นธิดาของเศรษฐี มีสมบัติมาก เมื่อนางรู้เดียงสาแล้วก็มีความเลื่อมใสในพระศาสนา ได้กระทำบุญกรรมอันโอฬารเฉพาะพระรัตนตรัย นางอาศัยบุญกรรมหล่อเลี้ยงชีวิต ยินดีมั่นในกุศลธรรมจนตลอดชีวิต เมื่อสิ้นอัตภาพมนุษย์แล้ว ก็บังเกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆท่องเที่ยวไปมาในสุคติเท่านั้น เมื่อมาเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิหรือมหากษัตริย์ที่เป็นเอกราช ในสมัยพระผู้มีพระภาคเจ้าสมณโคดม พระสมณโคดมพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ ก็ได้มาบังเกิดเป็นพระธิดาของพระเจ้าโกญจจะกรุงมันตาวดีแล้วได้ปฏิเสธการอภิเษกสมรสกับพระมหากษัตริย์พระเจ้าอนิกรัตตะ แล้วออกบวชจนบรรลุพระอรหันตผล เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งที่น่ายกย่องในบวรพระพุทธศาสนา ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว